และละครเสาห้าเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ สุขาศรัทธาปฏิทิตา มีศรัทธาตั้งมั่นแล้วนำสุขมาให้
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะครับวันนี้ไปร่วมชมบั้งไฟพญานาคริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับที่ตำบลกุดบงอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายโดยมีประชาชนจำนวนมากครับไปเฝ้ารอชมด้วยเช่นกันคงต้องลุ้นกันนะครับว่าจำนวนลูกไฟในปีนี้จะขึ้นมามากน้อยเพียงใดครับซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวก็จะเกิดขึ้นในช่วงวันออกพรรษาของทุกปีลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ